การปั่นจักรยานแม้ว่าจะเป็นกีฬาที่เหมือนจะปั่นอยู่คนเดียว เล่นอยู่คนเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยการปั่นจักรยานเนี่ยสามารถพาเราไปเจออะไรใหม่ๆ ได้อยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นจึงทำให้กลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าเริ่มที่จะมาสร้างเครือข่ายจักรยานในมหาวิทยาลัย ภายใต้ชื่อ Active Campus Network ครับ
จริงๆก็เป็นเป็นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การมีวิถีชีวิตที่ active กระฉับกระเฉงนะครับ เอ่อเรื่องของการส่งเสริมการออกกำลังกายจริงๆโค้กเองเนี่ยเราก็ทำงานมานานมากแล้วกับการส่งเสริมกิจกรรมกีฬาหลายๆอย่างนะครับ แต่มันเริ่มจากเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับที่เราเริ่มมองไปที่ว่า กีฬาหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดอยู่กับคนที่เล่นได้ดีหรือว่าพวกที่เล่นเป็นเหมือนมืออาชีพเราก็เลยพยายามมองหากิจกรรมการออกกำลังกายอะไรบางอย่างที่คิดว่าทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถเข้าถึงได้แล้วก็มามีส่วนร่วมได้นะครับก็ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มมามองที่ที่จักรยานนะครับทีนี้พอเราทำปีหนึ่งได้สัก หนึ่งถึงสอง มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะทำให้ ผลของโครงการเหล่านี้นะครับ ยั่งยืนแล้วก็ขยายไปในวงกว้างนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่เราคิดว่าน่าจะร่วมมือกับ Aday ในการสร้างเครือข่ายมหาวิทยาลัยซึ่งมีวัตถุประสงค์มีมีความต้องการที่จะผลักดันให้เกิดการขี่จักรยานในชีวิตประจำวันกับนักศึกษาและบุคลากรเหมือนๆกันนะครับก็เลยเป็นที่มาของการตั้งตัว Active Campus Network ขึ้นครับ
การมีโครงการ Active Campus Network ขึ้นมานะครับผมว่าอย่างแรกคือมันรวมตัวนักปั่นในมหาวิทยาลัยได้ แต่ก่อนเลยก็อาจจะต่างคนต่างปั่น เด็กก็ปั่น อาจารย์ก็ปั่น เจ้าหน้าที่ก็ปั่น แต่ว่าไม่เคยมาเจอกันพอไม่เคยมาเจอกันก็เหมือนไม่เกิดพลัง แต่ว่าพอเป็นโครงการนี้ขึ้นมาปั๊บมีกลุ่มเริ่มต้นรวมตัวกันในมหาวิทยาลัย ก็ได้เจอกันว่าเอ้ยเด็กก็ปั่นอาจารย์ก็ปั่นเจ้าหน้าที่ก็ปั่นกลายเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น คือจักรยานเป็นเรื่องไกลตัวมากสำหรับเด็กบางคนเนอะเป็นเห็นคนใส่เจอร์ซี่ซิ่งๆกันเหมือนกับโอ้โหมันไกลตัวฉันเหลือเกิน แต่ว่าพอมีโครงการนี้ขึ้นมาปั๊บก็มีทริปหลากหลายรูปแบบ บางแบบก็เป็นทริปจักรยานแม่บ้านปั่นกันใกล้ๆสามโลห้าโลนะฮะเด็กที่เป็นเด็กปีหนึ่งหน้าใสรู้สึกว่าเอ้ยจักรยานมันก็อาจจะลองปั่นดูก็ได้ ก็ลองมาร่วมกับกลุ่มนี้ดูนะฮะก็ทำให้เกิดนักปั่นหน้าใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ
การเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งที่มันชัดเจนมากๆก็คือมันทำให้เกิดผลในวงกว้างในพื้นที่กว้างได้ได้ในครั้งเดียวนะครับ แต่ที่ที่ที่ดียิ่งกว่านั้นก็คือเราสร้างเครือข่ายของคนที่มี ความมุ่งมั่นมีมีอุดมการณ์ร่วมกันในการที่จะส่งเสริมให้คนขี่จักรยานมากขึ้นนะครับ หลายครั้งเนี่ยพอเราทำงานเป็นเครือข่ายแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์เพราะว่าปัญหาหลายปัญหาเพื่อนๆเคยเจอมาแล้วก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหรือบางครั้งเนี่ยกิจกรรม ที่ที่จัดขึ้น ทีมที่ทำงานอาจจะคนไม่พอนะครับก็มีมหาวิทยาลัยที่เป็นเหมือนกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมาช่วยกันทำกิจกรรมให้มันเกิดขึ้นนะครับมันก็จะทำให้การทำงานเนี่ยเหมือนกับเป็นไปโดยโดยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ผมว่าโลกเป็นควรขับเคลื่อนด้วยคนหลากหลายรูปแบบเนาะจักรยานก็เช่นเดียวกันนะฮะทุกวันนี้เราเห็นการเคลื่อนโดยภาครัฐเยอะแล้วภาคเอกชนก็เยอะแล้วระดับหน่วยงานท้องถิ่นก็เยอะแล้วนะฮะแต่ผมว่านี่เป็นอีกหมุดหมายหนึ่งของการขับเคลื่อนโดยพลังนักศึกษาที่เด็กๆมหาลัยเองลุกขึ้นมาอยากส่งเสริมอยากทำให้คนปั่นจักรยานมากขึ้นอยากสร้างภาวะการปั่นจักรยานที่ปลอดภัยมากขึ้นหรือว่าอยากชวนคนมาดูแลสุขภาพด้วยจักรยานมากขึ้นซึ่งผมว่ามันก็ทำให้เป็นการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของสังคม
ขยับร่างกายขยายความสุข การปั่นจักรยานเป็นกิจกรรมเพิ่มการขยับร่างกายง่ายๆ ส่งเสริมให้คนปั่นมีสุขภาพที่ดีที่ใครๆก็ทำได้ครับ